คุณพิธาเนี่ยเตรียมเช็คบิลลุงตู่ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับ
ครับ
ต้องตรวจสอบว่า 8-9 ปีที่ผ่านมามีการประพฤติผิดมิชอบเรื่องใดบ้างในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่เรื่องการเช็คบิลต้องการเกิดวัฒนธรรมความรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำรัฐประหารก็ดีการใช้มาตรา
ครับ ครับ ครับ
44 ในหลายเรื่องที่กระทบต่อประชาชนนะ
ครับไปฟังเสียงคุณพิธากันดีกว่าครับ
ครับ
อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่สามารถอนุมานได้ว่า พลเอกประยุทธ์ก็คงจะยินดีเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบว่าในช่วง 8-9 ปีเนี่ยมี การประพฤติผิดมิชอบอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่ตั้งแต่รัฐบาลชุดแรกของชุดที่ 2 แต่ก็ต้องเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์ดังนี้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว ที่ต้องการที่จะเช็คบิลนะครับคำว่าเช็คบิลคงเป็นคำที่ไม่ถูกต้องสำหรับรัฐบาลชุดนี้แต่ต้องการที่จะให้เกิดวัฒนธรรมรับผิดรับชอบ
ถ้าจะไปเช็คบิลหรือเอาคืนหรือว่าจะไปทำอะไรต่างๆเนี่ยในอดีตเนี่ยต้องไปแก้รัฐธรรมนูญก่อน
ครับ ใช่ครับ
อันที่หนึ่งแก้รัฐธรรมนูญนะเพราะว่าในช่วงตั้งแต่ปี57ถึงปี62ก่อนเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันมีรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่
อืม
นะครับคุ้มครองอยู่ เรื่องคำสั่งคณะปฏิวัติคำสั่งคณะรัฐประหารเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
คำสั่งคสช.
ครับ
นะครับมีม.44 มีอะไรเนี่ยเอาผิดเขาลำบากนะครับแต่ถ้าจะเอาผิดเนี่ยนะครับในตอนช่วงที่ปี62ช่วง2 ของรัฐบาลบิ๊กตู่เนี่ยทำได้นะ
ครับ ครับ ทำได้ครับทำได้
เพราะว่าอันนั้นรัฐธรรมนูญไม่คุ้มครองเพราะ
ครับ
สิ่งที่คณะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำในช่วง62เนี่ยไม่มีกฎหมายคุ้มครอง
อืม ครับ
ทำผิดก็ต้องว่ากันตามผิด
ก็เป็นเหมือนรัฐบาลปกตินี่แหละครับตอนตั้งแต่62เป็นต้นมาครับ
ครับ ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เข้าใจว่าคนที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี คนที่เป็นรัฐมนตรีอยู่นะร้อนๆหนาวๆเยอะนะว่าถ้ารัฐบาลใหม่มาสิ่งที่ตัวเองทำด้วยความย่ามใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะโดนก็ได้นะครับองค์กรอิสระอาจจะเปลี่ยนก็ได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ต้องบอกนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าหลังการที่จะ ไปลุยกับอำนาจเก่าแล้วเนี่ยจะเป็นผลดีหรือผลไม่ดีกับคุณพิธา
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ไม่ใช่ช่วงการหาเสียงนะ
ครับ
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับ
มันเป็นช่วงทำอย่างไรให้เข้าสู่อำนาจให้ได้
อืม
นะครับสิ่งที่เผือกร้อนที่เจ้าต้องเจอถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาในด้านเศรษฐกิจเนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับ
ครับ อืม อันนี้คือเรื่องที่รออยู่นะฮะ
รออยู่นะ
ก็คือหนึ่งเลยคือต่อสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียว
จะต่อไม่ต่อเอาไว้ชัดไม่ต่อจ่ายหนี้เขา
ครับ เพราะมันใกล้แล้ว ใช่ครับ
ถ้าต่อก็ว่าไป
นี่เยอะด้วยนะครับ
นี่เยอะนะ
แล้วครับ
ถ้า อีกโครงการหนึ่ง
รถไฟฟ้าสายสีส้มจะประมูลใหม่หรือไปต่ออันนี้ก็มีปัญหาอยู่
อันนี้ท่าทางไปต่อลำบากเพราะเขาบอกว่ามีการฮั้วประมูลใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปแก้ไข TOR นะครับ
TOR ครับ แล้วก็มีการต้องต่ออายุเรื่องลดภาษีน้ำมันดีเซล5 บาทต่อลิตรเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ต้องเร่งด่วนเพราะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยตอนที่มีอำนาจ
ครับ
ก็ต่อมาหลายครั้ง
ใช่ครับ
และครั้งสุดท้ายเนี่ยที่เข้าครม.ไม่ต่อนะ
ไม่ต่อครับ
เพราะโยนเป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่เลย
<laughs> ครับ
จะเรียกว่าโยนไหมก็ต้องโยนอะอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ต้องโยนนะฮะ ครับแล้วก็แก้สัญญา high speed train นะฮะ3สนามบิน
อ๋อไม่ได้แก้ไปแล้วเหรอ
แก้ไปอาจจะต้องมีแก้อีกนะครับครับ
มีแก้อีกนะครับ
แล้วก็แต่งตั้งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตคนใหม่อันนี้เรื่องไฟฟ้าเลย
โอ้ อันนี้ตลกมากนะครับอันนี้ตลกมากผมว่ารัฐบาลรักษาการนี่มีปัญหา
ครับ อืม
อาจจะโดนฟ้องอีกนะเนื่องจากว่าอย่างนี้พี่ก๊อฟรัฐบาลรักษาการเนี่ยบอร์ดกฟผ.เนี่ยเขาเสนอชื่อแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ส่งไปรัฐบาลแค่รับทราบนะ
ครับ
ไม่ได้พิจารณาอนุมัตินะ
อืม
รับทราบว่าบอร์ดเพราะเป็นการบริหารโดยบอร์ด
ครับ
สองเนี่ยนะไปดูตัวอย่างผู้ว่าททท.
ครับ
ทำไมรัฐบาลชุดนี้ตั้งได้
อืม ฮะ
รัฐวิสาหกิจเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมตั้งได้
อืม
ทำไมไม่บอกว่าเป็นเรื่องรัฐบาลใหม่อ่ะ
ครับอันนี้ไม่ยอมตั้ง
อันนี้ไม่ยอมตั้ง
ครับ
มันสองมาตรฐานน่ะพี่กอล์ฟอันนี้ซึ่งผมว่าถ้าใครไปจับจ้องดูนะปัญหานี้รัฐบาลรักษาการอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
ครับ อืม ครับแล้วก็มีเรื่องค่าโง่ฮบเวลฮะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
24,000 ล้านยังไม่จบครับ
ยังไม่จบนะและก็อาจจะมีเรื่องที่คุณพิธาบอกอ่ะ
อืม ครับ
อาจจะต้องไปดูว่าทำอะไรผิดไว้ไหม
อ่าอ่า
ยังมีเรื่องที่อะไรฮะ ที่บุรีรัมย์นะเรื่องอะไรนะ
อ่าเรื่อง
ที่ดินเขากระโดง
ที่ดินเขากระโดง
นะฮะที่ว่าจะจัดการคืนหรือปล่อยให้เขา
นะครับ อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าไปปล่อยเนี่ยนะถ้าไม่จัดการเอาคืนมา
ครับ ครับ
ตามกฎหมายเนี่ยถือว่าละเว้นอีกนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีปัญหาใหญ่ๆรออยู่ที่รอรัฐบาลใหม่เข้ามาแก้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วย
ครับ